สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะ แนะนำการใช้งานตัว ไฟล์มีเดียนะครับ หรือว่าตัว control ที่ใช้ในการเล่นเพลงต่างๆ จริงๆแล้ว เครื่องมือตัวนี้เนี่ยใช้ในการพวกใส่พวกคลิปวิดีโอขนาดเล็กๆที่ไฟล์ไม่เกินสองเมกะไบต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จากที่ท่านเห็นในในคลิปหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น ผมปรับความสูงให้เห็นเฉพาะแค่ตัว control เท่านั้นนะครับ หากเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยก็อาจจะก็ทำได้โดยตั้งความสูงให้สูงกว่านี้ก็จะเห็นเป็นพื้นที่สำหรับการดูภาพนะครับ จากนั้นเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับการเริ่มต้น ในการใส่เพลงหรือใส่ วิดีโอเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ด้วยขนาดไฟล์ที่ไม่เกินสองเมกะไบต์ ลำดับแรกเลยเนี่ยให้ท่านเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ก่อนนะครับ โดยคลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นรูปรูปบ้าน จากนั้นเมื่อเข้าสู่หน้าหลักได้แล้วเนี่ย ให้คลิกที่เมนูที่ ห้าจุดสี่ ครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์ สำหรับใน การอัปโหลดไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ จะใช้ผ่านช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับ ในการอัปโหลดไฟล์มีเดียขึ้นไปบนเว็บ อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าไฟล์ที่อัปโหลดได้เนี่ยจะขนาด ไม่เกินสองเมกะไบต์นะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกที่ Browse แล้วก็เลือกที่เก็บเพลงนะครับว่าจะอัปโหลดไฟล์อะไร จากนั้นพอเลือกเสร็จแล้วก็กดที่ Open ได้เลยครับ แล้วก็ทำการอัปโหลด ก็ระหว่างนี้จะรอให้เขาให้ระบบอัปโหลดสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วย ในการอัปโหลดไฟล์เกือบสองเมกขึ้นไป จริงๆแล้วถ้าไฟล์มีขนาดใหญ่กว่าสองเมกเนี่ยก็มีวิธีแก้ไขโดยท่านอาจจะใช้การตัด ตัดเพลงเนี่ยให้ให้สั้นลงมานะครับ หรือว่าลดรายละเอียดของเพลงให้ ให้ด้อยลงมาอีกนิดนึง เพื่อให้ขนาดไฟล์ไม่เกิน สองเมกะไบต์ พวกโปรแกรมต่างๆที่ใช้ในการปรับแต่งปรับแต่งพวกขนาดไฟล์อะไรต่างๆเนี่ย search จากใน Google ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ พวกโปรแกรมแปลงไฟล์ พวกนี้สามารถตัดต่ออาจตัดตัดขนาดไฟล์อะไรต่างๆได้ จากนั้นเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วให้คลิกไปที่เมนู ห้าจุดหนึ่ง ครับ เพื่อเลือกไฟล์ที่เราจะ ใช้ในการแก้ไข หรือว่าไฟล์ที่เราจะเพิ่มตัว ตัวเล่นเพลงหรือว่าตัววิดีโอเข้าไปนะครับ จากนั้น เมื่อเข้ามาสู่ในหน้า ห้าจุดหนึ่ง ได้แล้ว เนื่องจากไฟล์มีมีจำนวนมากนะครับ ผมจะใช้ ช่องในการค้นหาไฟล์แล้วกันนะครับ เพื่อทุ่นเวลา ไม่ต้องไปไล่เปิดทีละหน้า อ่า นี่รู้สึกไฟล์ที่จะใส่จำได้ชื่อ คร่าวๆ มีเลขสิบอยู่ในตัว โอเค เจอแล้ว จากนั้นในช่องของแก้ไขให้ท่านเลือกไอคอนแรกที่เป็นลักษณะของตัวดินสอนะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับในการเข้าไปแก้ไข แก้ไขเว็บไซต์โดยมีเครื่องมือดีไซน์อะไรต่างๆ จะแตกต่างกับรูปเฟืองนะครับ ถ้าเป็นรูปเฟืองอันนี้เขาจะ แก้ได้เฉพาะชื่อไฟล์หัวข้อเรื่อง แล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆของแทของไฟล์นิดหน่อยนะครับ แต่มันจะไม่มีตัวแก้ไขให้ ก็คลิกที่ไอคอน Edit Detail เลยนะครับ ที่เป็นรูปดินสอ อันนี้ผมจะทำการลบของเดิมออกก่อนนะครับ โอเค ก็ถ้าเป็นในเว็บไซต์ของท่านเนี่ย ก็ต้องหาตำแหน่งที่จะ ใช้ในการใส่ตัวไฟล์มีเดียตัวนี้ ก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะ สร้างตารางเข้าไปในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะใช้การเพิ่มแถวลบแถวได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อ หาตำแหน่งในการแสดงตัว control หรือว่าตัววิดีโอที่ว่านะครับ อย่างในคลิปผมจะวางในตำแหน่งด้านบนขวามือนะครับ ลำดับแรกก็ ให้ท่านระบุตำแหน่งที่จะแสดงคลิปก่อนนะครับ โดยการคลิกลงไปในพื้นที่นั้นให้เมาส์ pointer กระพริบอย่างในในคลิปที่เห็นนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คลิกตรงไอคอน เพิ่มแก้ไขวิดีโอวิดีโอนะครับ เป็นลำดับที่สอง เสร็จแล้วเมื่อขึ้น dialog ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ คลิกตรงไอคอนด้านหลังช่องไฟล์ ยู อาร์ แอล นะครับ สำหรับไอคอนแรกเนี่ยเป็นไอคอนที่เราเลือกจากไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไอคอนที่เป็นสีม่วงๆถัดมาเนี่ย อันนี้จะเป็น ไฟล์ที่ระบบ THT อัปโหลดขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลักษณะไฟล์ภาพนะครับ ไฟล์มีเดียจะไม่มี ฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับพวกไฟล์มีเดียอะไรลักษณะนี้เนี่ย จะใช้ผ่าน ไอคอนนี้เท่านั้นนะครับ ที่เป็นเขียวๆ คลิกลงไปเลยครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เป็นไฟล์เพลงเมื่อสักครู่ที่อัปโหลดขึ้นไป ประเภทที่ผมอัปโหลดจะเป็น เอ็ม พี สาม ก็ search เลยครับ ค่อนข้างง่าย เครื่องมือนี้ใช้ใช้ได้สะดวกนะครับ เวลาในการค้นหา ร่นระยะเวลาได้เยอะนะครับ เมื่อได้ไฟล์เรียบร้อยก็คลิกที่ชื่อไฟล์แล้วจากนั้นเลือกเลยครับ ถูกต้องแล้วเนี่ยระบบเขาจะ พรีวิวให้ดูเลยนะครับ และพร้อมกับเล่นเพลงให้เราฟังเรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนสำคัญก็คือท่านจะต้องกำหนดเรื่องความกว้างและส่วนสูงของตัว control หรือว่าตัววิดีโอตัวนี้นะครับ หากไม่ทราบก็ให้กำหนดลงไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถกลับมาแก้ไขเรื่องความกว้างและส่วนสูงได้ อันนี้ผมจะตั้งไว้สัก สองร้อย ก่อนแล้วกัน จากนั้นส่วนสูงจะตั้งไว้สัก ห้าสิบ พิกเซลนะครับ สองค่านี้หน่วยเป็นพิกเซลทั้งทั้งสองส่วนแล้วครับ เมื่อได้แล้วก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเคด้านล่างนะครับ ก็จะได้สัญลักษณ์ที่เป็นตัวมีเดียแบบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะดูผลหรือว่าการเล่นก็ต้องดูผ่านหน้าเว็บที่ออนไลน์แล้วเท่านั้นนะครับ ก็บันทึกข้อมูลแล้วดูผลเลย จากนั้น preview เลยครับ เรื่องความกว้างน่าจะพอดีแล้วนะครับสำหรับ สองร้อย พิกเซล แต่ความสูงอาจจะต้องปรับอีกนิดนึง ตอนนี้เพลงก็เล่นตามปกตินะครับ ทีนี้เราเข้ามาแก้ไขเรื่องตัว control เพราะว่ามันเหลือแถบดำด้านบนนิดหน่อย ก็เพื่อความสวยงามแก้ให้พอดีนะครับ คลิกเข้าไปแก้ไขหน้านี้ จากนั้นให้คลิกที่ตำแหน่งของตัวมีเดียนะครับ ให้เป็นจุดแปดจุดลักษณะนี้ และไปเลือกที่ไอคอนเพิ่มแก้ไขวิดีโอนะครับ จากนั้นปรับเรื่องขนาดความสูง เมื่อกี้เหลืออยู่นิดหน่อย ผมจะลดลงสัก ห้า พิกเซลแล้วกันนะครับ เหลือเป็น สี่สิบห้า จากนั้นก็คลิกที่โอเค และบันทึกผล preview ดูครับ โอเค อันนี้แถบดำด้านบนก่อนหน้านี้จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการใส่คลิปแบบง่ายๆเลยนะครับ ที่เข้าไปอัปโหลดไฟล์ก่อน ถ้าท่านยังไม่ได้อัพขึ้นไปนะครับ สอง เมื่ออัปโหลดเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข้าไประบุตำแหน่ง จุดที่จะแสดงตัววิดีโอ หรือว่าแสดงตัว control ที่ใช้ในการเล่นนะครับ สาม ก็เข้าไปคลิกที่ไอคอนเพิ่มแก้ไขวิดีโอนะครับ เพื่อทำการเลือกไฟล์ จากนั้นก็กำหนดความสูง ความกว้าง แล้วก็กดโอเคออกมาได้เลยนะครับ สี่ บันทึกไฟล์แล้วก็ดูผลการพัฒนานะครับว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขในเรื่องความกว้างและส่วนสูงหรือหรือไม่นะครับ หากมีส่วนที่ต้องแก้ไขก็เพียงแค่คลิกเข้าไปที่แก้ไขหน้านี้ หรือว่าแก้ไข template นะครับ ในกรณีที่ท่านวางไว้ที่ template จากนั้นก็เข้าไปทำขั้นตอนซ้ำนะครับ ก็คือให้คลิกไปที่ตัว Control Media ก่อน จากนั้นก็ไปคลิกที่ไอคอน เพิ่มแก้ไข Media แล้วก็ปรับความสูงความกว้างตามปกตินะครับ